ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับน้องก็คือพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมของฟรีนะครับของใหม่ด้วยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะก็คือคลิปนี้นะครับจะมีการแจกของฟรีแน่นอนนะครับก็เป็นการแจกเพชรนั่นเองนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับถ้าคลิปนี้เสียงเปลี่ยนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าของฟรีมีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมฟรีๆนะครับที่ทุกคนถามถึงนะครับเนาะเล่นได้ตรงไหนอะไรไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่า อยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะมีเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูทั้งหมดแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าสนใจนะครับเนาะก็คือแบบว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะตามที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะพี่จะมีการแจกเพชรนะครับเนาะทุกๆวันอาทิตย์นะครับและถ้าคนไหนดูคลิปนี้จบนะครับก็จะได้เพชรไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนกิจกรรมของฟรีทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าเห็นหน้าปกคลิปแล้วนะครับก็คือจะมีทางด้านของผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของฟรีเยอะแยะมากมายมาพร้อมของเติมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีของเติมนะครับของเติมก็มีกับเขาด้วยนะครับทุกคนก็มารีวิวกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับของฟรีอันแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่จะเป็นของฟรีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้นะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับเป็นปลายเดือนนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าผนึกคริสตัลนะครับไม่ได้แจกบ่อยแล้วนะครับในยุคปัจจุบันนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนแจกบ่อยมากนะครับเนาะแต่ปัจจุบันนะครับก็คือไม่ได้แจกบ่อยแล้วนะครับเนาะและ การกลับมาครั้งนี้นะครับเนาะถามว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะสิ่งที่กลับมาครั้งนี้ถามว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับก็คือแบบว่าจะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะที่เราสามารถไปแลกได้นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะผนึกคริสตัลทั้งหมดนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับเนาะหรือว่ามีการอัปเดตใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะแล้วก็ มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนอยากได้ชุดตัวไหนอะไรไงบ้างนะครับทุกคนก็เล็งไว้เลยนะครับเนาะเพราะว่าจะมีการอัปเดตใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้กิจกรรมฟรีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็ จัดไปเลยนะครับเนาะอีกไม่นานนะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเป็นปลายเดือนนี้นะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับกิจกรรมผนึกคริสตัลตัวใหม่ประมาณนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้มานานนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละชุดนะครับเนาะก็มีแต่ชุดเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะมีแต่ชุดที่แบบว่าเมื่อก่อนมาขายนะครับเนาะเป็นเพชรทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนที่แบบว่าอยากแลกนะครับเนาะและกิจกรรมสายเติมมีไหมนะครับถ้าถามถึงกิจกรรมสายเติมนะครับก็มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของท่าทางเปิดตัวนะครับเนาะก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือแบบว่าท่าทางตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นเดินพรมแดงนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตกลับมานะครับเนาะหรือว่ามีการกลับมานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะและ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือยังจะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังนึกไม่ถึงอีกนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่ากลับมาแล้วนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนขอมานะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับเนาะก็จะกลับมาแน่นอนนะครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับเพราะว่ากิจกรรมกลับมานะครับมีเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเด้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับและพี่คิดว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือน่าจะอยากรู้นะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมตัวไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็คือแบบว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเนาะต้องอยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับ skin ปืนนะครับทุกคนเนอะก็เป็น skin ปืนที่แบบว่าหลายๆคนนึกไม่ถึงนั่นเองนะครับเนาะก็คือเป็น skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่จะกลับมานะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าทุกคนต้องอยากรู้แน่นอนนะครับก็คือเป็นทางด้านของกิจกรรมนี่เลยนะครับเนาะ skin ปืนลูกซองนะครับทุกคนแต่ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ ก็มีนะครับเนาะแต่จะมีทางด้านของ skin ปืนลูกซองนะครับที่แบบว่ามีการกลับมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็น skin ปืนลูกซองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin ปืน skin คาตานะ skin รถเฟอร์รารี่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีครบทั้งหมดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับสำหรับของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะและ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับถามว่ามีไหมนะครับเนาะก็คือ มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนจะหนักจะเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับ skin ปืนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มไปเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังแบบว่ายังไม่ได้สนับสนุนนะครับหรือว่าอยากสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและถ้าอยากสนับสนุนนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วกันนะครับไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดติดตามนะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย